กินกินเข้าไปเถอะนะ ไม่ตายหรอกไม่งั้นก็ไม่ต้องกิน ถึงได้ของขวัญจากนายฉันก็ไม่ดีใจหรอกนะ ไม่ได้หึงหรอกนะ ก็บอกไงไม่ใช่นะ ไม่รู้ไม่ชี้ด้วยแล้ว ไม่ได้อยากให้ เธอเห็นหรอกนะ ซื้อมาแล้ว มันก็ต้องใส่นี่นะ เดี๋ยวป้าซับเลยนี่ แกก็มันช่วยไม่ได้นี่นะ มาวันนี้จะยอมจับมือด้วยก็ได้นะ ช่วยฟังเรื่องที่ฉันจะพูดหน่อยสิ แต่เปล่าซะหน่อยไม่ใช่นะ ถึงเธอไม่โทรมาฉันก็ไม่เหงาหรอกนะ ไหนๆก็มาแล้ว ไปด้วยกันก็ได้เชอะ อีตาบ้าเจ้าหมาบ้า บ้า ฉันจะขยี้นายให้เละเลย ทำไมถึงไม่เข้าใจฉันบ้างนะ ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ เชอะชิ เฮ้ยคนอย่างนายเนี่ยนะ ยังไงนายก็สู้ฉันไม่ได้หรอก ยอมแพ้แต่ต้นดีกว่า จะจูบ เร็วไปนะ อย่าหวังเลย ฉันน่ะแค่เห็นว่านายทำไมทำไม่ได้เลยสอนนายเท่านั้นแหละนะ ทำไมถึงไม่ต้องรับคำศัพท์เลยยะ ช่วยหันหลังหน่อยได้ไหม ฉันกำลังพูดอยู่นะ หัดฟังกันบ้างสิ อย่าอยู่คนเดียวสินะ ฉันนั่งเป็นเพื่อนแล้วกันเชอะ